ข้าวกล่องแค่นี้อิ่มเหรอคะ คำถามยอดฮิตของช่องสถานีข้าวกล่องนะคะ กินให้ดู น่ารักไหม เดี๋ยวรอบหน้าเล่นเกมจับรางวัลกล่องข้าวอีก อิ่มคนเราก็ไม่เหมือนกันนะคะ กินเยอะกินน้อยนะทุกคน เราก็ทำแค่พอดีที่เราอิ่ม เรารู้ว่าเราอิ่มปริมาณไหน เราก็ทำเท่านั้น เมนูอะไรเอ่ย ไม่บอก ขาดไม่ได้ ไข่ม้วน เข้าใจอยู่นะว่าคนไทยอาจจะยังไม่ชิน เพราะอันนี้คือข้าวญี่ปุ่นนะคะ ข้าวญี่ปุ่นก็คือแน่นท้องมากนะเธอ ผักก็คือกินจริงนะทุกคน ไม่ใช่ว่าเอามาตกแต่งเฉยๆ อันนี้อร่อย ไม่หมดด้วย นี่ก็ไม่ได้เป็นคนกินเยอะอะไรมากมายนะคะ ก็ทำในปริมาณที่ตัวเองสามารถทานได้ อิ่ม พอดีอิ่ม คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคำตอบให้แม่ป้าที่มีความสงสัยว่า อิ่มหรือเปล่า และยัดแน่นขนาดนี้ทานลำบากหรือเปล่า ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ ชินแล้วค่ะ กราบสวัสดีค่ะ